หรือว่าคุณก๊อฟคุณวิทยาลาภพรหมรัตนะนั่นเองนะฮะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ ไอ วี Global นะฮะว่าจะมีข้อมูลอะไรแนะนำอย่างไรนะฮะอ่า เดี๋ยวดูกันนะฮะหุ้นแนะนำของพี่ก๊อฟในช่วงสัปดาห์ละที่แล้วนั่นเองนะฮะ ขออนุญาตดูนิดหนึ่งอ่ะพี่ก๊อฟมาแล้วนะฮะสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่าเชิญเลยค่ะพี่ก๊อฟอ่าคำแนะนำวันนี้ค่ะ
ก็เอ่ออย่างที่รู้นะคะก็คือว่าเราก็เอ่อมีปัจจัยทางด้านของการเมืองเป็นปัจจัยหลักนะคะแล้วก็ตัวของเอ่อเขาเรียกว่าจากพรรคประชาชนที่มีมติโหวตเอ่อสนับสนุนคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดมีความคาดหวังนะคะแต่ทีนี้ในลักษณะของตัวตลาดนี่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตัวของปัจจัยการเมืองเนี่ยมันเป็นตัวกดดันมาค่อนข้างต่อเนื่องแล้วแล้วก็หลายสัปดาห์ทีนี้ในกรณีของการที่ถ้าจะมีรัฐบาลใหม่เนี่ยจากทางคุณอนุทินเป็นนายกอะค่ะก็คือภายใต้เงื่อนไขเนี่ยก็คือจะใช้กรอบระยะเวลาประมาณสี่เดือนแล้วก็จะเป็นทางด้านรัฐบาลเสียงข้างน้อยรวมถึงจะต้องมีการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็จะต้องมีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ภายในกรอบสี่เดือนตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมีการมองข้ามช็อตไปนะคะว่าในกรอบของปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยน่าจะมีโอกาสต่อการเลือกตั้งใหม่นะคะด้วยปัจจัยเหล่านี้มันก็เลยทำให้ตลาดตอบรับในเชิงที่เป็นทางด้านบวกแล้วก็จากตัวเลขสถิติย้อนหลังเนี่ยเขามีมุมมองกันว่า
อืม
เวลาหกเดือนก่อนการเลือกตั้งเนี่ย ตลาดมักจะตอบรับในทิศทางที่เป็นทางด้านบวกนะคะแล้วก็ในรายกลุ่มของอุตสาหกรรมที่ถูกคาดการณ์นะคะว่าตัวของตลาดเขาเรียกว่าจะตอบรับทางด้านบวกเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะของตัวในรายกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นพวก China Play ทั้งหลายอย่างเช่นพวกปิโตรเคมีพลังงานวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ถูกคาดหวังเชิงบวกในเรื่องของการเลือกตั้งในขณะที่เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินที่จะมีการสะพัดนะคะก็คาดหวังว่ากลุ่มของค้าปลีก ทางด้านของ Finance นะคะก็จะมีน้ำหนักไปในทิศทางที่เป็นทางด้านบวกรวมถึงอาจจะมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่กลุ่มที่เป็นพวกสื่อโฆษณาดังนั้นในลักษณะของตัวหุ้นในรายกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะมีการคาดหวังทางด้านบวกเนี่ยก็จะประกอบด้วยกลุ่มของทางด้านค้าปลีกกลุ่มการเงินก็คือ Finance กลุ่มของโฆษณานะคะกลุ่มของทางด้านรับเหมาวัสดุก่อสร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็จะมีกลุ่มของธนาคารด้วยค่ะดังนั้นในลักษณะของหุ้นเหล่านี้ก็เลยจะเป็นหุ้นในลักษณะที่อาจจะมีการขยับที่ค่อนข้างเด่นหน่อยในระยะใกล้ๆนี้นะคะ ทีนี้ในลักษณะของอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของโทนดอกเบี้ย ภายใต้ประเด็นที่เมื่อวานนี้ทางด้านสหรัฐอเมริกามีการประกาศเกี่ยวกับตัวเลขของเอ่อเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้มีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขการเปิดรับสมัครงานนะคะ ซึ่งก็ลดลง ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แสนตำแหน่งก็คือต่ำคาดนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของตลาดเนี่ยมีการคาดหวังว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในกรอบของการประชุมเดือนนี้คือเดือนกันยายนอีกประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโทนดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาที่ลง แล้วก็โทนดอกเบี้ยของกนง.ที่คาดหวังว่าอาจจะมีโอกาสต่อการปรับลดดอกเบี้ยอีกอย่างน้อย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมในปีนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็เลยทำให้ตัวของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นกลุ่ม Finance กลุ่มของค้าปลีกนะคะ กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีการปรับตัวในทิศทางที่ถูกคาดหวังทางด้านบวกอ่ะ ดังนั้นโดยรวมก็เลยทำให้ตลาดไปทิศทางบวกนะคะ แล้วก็กรอบของตลาดที่เรามองวันนี้ เรามองว่าจากเมื่อวานนี้ที่ Set Index อะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนว่าจะยุบสภาหรือว่าจะมีนายกคนใหม่ดีนะเมื่อวานนี้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ชัดเจนทั้งหมดเนี่ย ก็เลยทำให้ตลาดวันนี้มีแนวโน้มว่าจะแกว่งตัวไปทางด้านบวก แต่โทนของตลาดจะติดกรอบแนวต้านวันนี้นะคะ ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุด ก็กรอบของเซตที่ยืนเหนือกรอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย มันก็บ่งบอกทิศทางว่าความคาดหวังทางบวกเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นกรอบประมาณนี้ ทีนี้ในลักษณะของตัวตลาดเนี่ย ในกรอบ สอง เดือนที่แล้ว คือเดือนกรกฎาคมอะเรา rebound กลับขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เดือนที่แล้วเนี่ยก็แทบจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวกรอบจำกัดนะคะ แล้วพอมาเป็นเดือนนี้ก็คาดหวังว่าภายใต้การคาดหวังเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย แล้วก็เรื่องของเอ่อ เอ่อนายกท่านใหม่รวมถึงนโยบายเศรษฐกิจที่อาจจะมีขึ้นในกรอบ สี่ เดือนนี้ มันก็เลยจะทำให้ตลาดเนี่ยมีการขยับทางด้านบวก แต่ว่าการขยับทางด้านบวกเนี่ยที่ระดับแนวต้านที่ระดับประมาณสักใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็เหนือจากนั้นเนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย ที่เราไม่สามารถเบรกผ่านในรอบที่แล้วเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสไต่ระดับไปหานะคะ แต่ว่าก็ต้องติดตามว่าเราจะเบรกผ่าน หนึ่งพันสามร้อย จุดได้ไหม ซึ่งในเชิงของการ trading เนี่ย การผ่าน หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยมันดูมีนัยสำคัญ เพราะว่ามันจะเปิด upside ต่อ Set Index ต่อเนื่องได้ แต่ว่าถ้ายังไม่ผ่านเราก็เล่นเป็นแบบภาพ sideway กันไปก่อนนะคะ ที่ระดับประมาณสัก ณ ปัจจุบันเราเล่น sideway กรอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึงระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึงไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย จุดตรงนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้หุ้นที่เราแนะนำวันนี้จะมีทั้งหมด สี่ บริษัท เลือกจากประเด็นอันที่หนึ่งก็คือโทนดอกเบี้ยที่เป็นทางด้านปรับลง ไม่ว่าจะมาจากเรื่องของเฟดหรือเรื่องของกนง.นะคะ เรื่องที่สองก็เลือกจากธีมเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คาดหวังว่าผลประกอบการเนี่ยจะมีโอกาสต่อการฟื้นตัวต่อในช่วงของไตรมาสสาม หรือไม่ก็ในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้ค่ะ ดังนั้นก็เลือกมาได้สี่บริษัทนะคะ ตัวแรกนะคะ สองตัวแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นจากเรื่องดอกเบี้ยนะ เรื่องตัวแรกก็คือจะเป็นตัวของ เค ที ซี นะคะ กรุงไทยก๊าซนะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เลือกมานานมากๆ หลังจากที่มันปรับตัวลดลง แล้วก็ส่งสัญญาณเป็นไปในภาพที่อ่อนแรงกว่าเซ็ตมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ปรับตัวลดลงจากประเด็นที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถูกบังคับขายนะคะ ก็ไม่ได้เลือกตัวนี้เลย แล้วก็ ที่เลือกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าโทนเรื่องดอกเบี้ยเป็นปัจจัยหลักแล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งด้วยค่ะทีนี้เมื่อวานเนี่ยเขาปิดตลาดที่ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ เราก็มองว่ากรอบของการแกว่งเนี่ยน่าจะมีแนวโน้ม rebound นะคะก็ มีแนวกรอบของการตั้งรับอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดห้าสิบ ถึง ยี่สิบแปด บาทแล้วก็ขยับขึ้นไปหาประมาณ ยี่สิบเก้าห้าสิบ สามสิบ บาทห้าสิบ เป็นสอง step ที่คาดหวังว่าจะขยับขึ้นนะคะก็อยู่ในโทนของการ rebound กลับอันนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งนะคะส่วนตัวที่สองก็จะเป็นตัวของ SAWAD เอ่อเมื่อวานนี้เราเลือกที่ เอ็ม ที ซี ไปแล้ววันนี้เราก็เลยเลือก SAWAD มาเป็นตัวต่อไปอะค่ะเอ่ออันนี้ก็มาจากเรื่องของโทนผลประกอบการแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยคล้ายๆกับตัวของ เค ที ซี เมื่อวานปิดตลาด ยี่สิบเจ็ด นะคะก็ที่เลือกมารอบนี้เป็นเพราะว่ามันยืนเหนือกรอบ ยี่สิบหก บาทได้ก็คาดหวังว่าจะขยับไปภายใต้ของการ rebound นะคะกรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า ถึงประมาณ ยี่สิบเก้า บาทแนวโน้มก็เป็นไปในทิศทางของการ rebound กลับแต่ว่าถ้าปิดต่ำกว่า ยี่สิบห้า ก็ stop เก็งกำไรนะคะส่วนตัวที่สามก็จะเป็นตัวของโอสถสภาค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้แนะนำไปที่ตัวของคาราบาวไปแล้ววันนี้ก็เลยแล้วก็คาราบาวมันก็ปรับขึ้นค่อนข้างดีนะคะวันนี้ก็เลยมาแนะนำตัวของโอสถสภาก็ประเด็นมาจากเรื่องของการเลือกตั้งเหมือนกันเขาคาดหวังกันว่าตัวของการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะทำให้พวกกลุ่มของเอ่อ Food and Drink อ่ะมันก็มีโอกาสของการขยับในทิศทางของการตอบรับทางด้านบวกนะคะทีนี้ตัวของโอสถสภาเนี่ยมันยังติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ อยู่ซึ่งถ้ายังไม่ผ่านกรอบเนี้ยก็จะอยู่ภายใต้กรอบประมาณ สิบเจ็ด บาทถึงระดับประมาณ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะคะแต่ว่าถ้ายืนผ่านได้เนี่ยก็จะมีแนวโน้ม rebound แต่เราให้น้ำหนักว่ามีโอกาสยืนผ่านได้ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะยืนผ่านไม่ได้ก็ตามนะคะก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสักสิบ สิบหกบาทแปดสิบ ถึงระดับประมาณสัก สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ถ้าผ่าน สิบเจ็ดจุดห้า ได้ก็จะมีกรอบด้านบนที่ สิบเจ็ดจุดแปด กับ สิบแปดจุดหนึ่ง ก็พอจะเป็นไปได้ในการ rebound นะคะส่วนตัวสุดท้ายอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำมันนานมากๆเหมือนกันนะคะก็คือตัวมิ้นนะ เอ่อตัวมิ้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มของทางด้านโรงแรมที่เป็นพวกท่องเที่ยวนะคะเอ่อตัวของระดับราคาหุ้นเนี่ยเมื่อวานนี้ปิดตลาดอยู่ ยี่สิบสามบาทแปดสิบ มุมมองก็คือว่ามันเป็นหุ้นที่อ่อนแรงกว่าเซ็ตแต่ว่ามีน้ำหนักต่อการ rebound ทีนี้ภายใต้ตัวมิ้นเนี่ยมันเรื่องของโทนดอกเบี้ยก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนอยู่แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวของโรงแรมในยุโรปมันยังเป็น high season อยู่นะคะแล้วก็ตัวของมิ้นเนี่ยได้ประโยชน์จากเรื่องของการเขาเรียกว่าโทนการปรับลดไอ้พวกเงินกู้ลงมามันก็เลยทำให้หนี้สินต่อทุนลดลงก็ต้นทุนก็ลดลงด้วยนะคะทีนี้ตัวมิ้นเนี่ยเรามองว่ามันจะ rebound กลับขึ้นไปก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า ถึงประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ ยี่สิบสี่จุดห้า แล้วนะก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีอยู่ก็ปล่อยขึ้นไปก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าอาจจะติดกรอบ ยี่สิบสี่จุดห้า ก็จริงแต่ว่าโดยแนวโน้มก็เป็นโทน rebound ดังนั้นโอกาสของการ rebound มากกว่า ยี่สิบสี่จุดห้า ยังมีอยู่นะคะดังนั้นก็จะเป็นสี่ตัววันนี้ที่แนะนำเป็นโอสถสภา SAWAD เค ที ซี แล้วก็มิ้นท์ส่วนใหญ่หุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันน่ะมันเกิดการแนะนำมาบ้างแล้วแหละตั้งแต่เมื่อตอนต้นสัปดาห์ค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ็ม ที ซี ตัวของคาราบาวอย่างเงี้ยแล้วก็หุ้นที่มีการแนะนำมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอย่างเช่นตัวของ เอ่อทางด้านพวก ซี พี โอ อย่างเงี้ยที่อยู่ในกลุ่มของค้าปลีกก็แนะนำมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ละเอ่อ global อย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ละดังนั้นเนี่ยในลักษณะของกลุ่มค้าปลีกอยากจะเรียนว่าตั้งแต่ประมาณสักปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะจนกระทั่งต่อเนื่องในต้นสัปดาห์นี้กลุ่มของค้าปลีกมันส่งสัญญาณเป็นไปในเชิงของการ rebound กลับแล้วก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างลึกในช่วงที่ผ่านมานะคะในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มค้าปลีกปีนี้ติดลบไปขนาดเมื่อขนาดสัปดาห์นี้ rebound กลับขึ้นมาแล้วเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังติดลบไปถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะดังนั้นมันก็เลยเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากความคาดหวังเชิงบวกเรื่องของการเลือกตั้งนะคะแล้วก็เรื่องของโทนดอกเบี้ยด้วยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ตอนนี้มีน้ำหนัก rebound ค่อนข้างเด่นนะคะ หมดแล้วค่ะ
อ่ะหมดแล้วนะคะนักลงทุน เอ่อพี่ก๊อฟคะพี่ก๊อฟรู้ไหมหุ้นตัวหนึ่งอ่ะ นักวิเคราะห์อ่ะ ในรายการแนะนำตรงกันมากเลยอ่ะ
ตัวไหน เค ที ซี
ใช่ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมอย่างที่เมื่อกี้เล่าอ่ะ
เออ เพราะอะไรคะ
คือ เค ที ซี อ่ะพี่ก็ไม่กล้าแนะนำมาพักใหญ่นะคะไม่แนะนำเลยพักพักใหญ่เลยอ่ะแล้วก็ก่อนที่มันจะลงเนี่ยเคยแนะนำเอ่อหนหนึ่งแล้วก็รู้ว่าหุ้นมันอ่อนแรงมากนะคะแล้วก็ไม่แนะนำเลยมาพักใหญ่มากๆเลยอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องของเอ่อทำให้หุ้นถอยลงมาจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถูกบังคับขาย
ค่ะ
ดังนั้นในลักษณะของตรงนี้มันเป็นหุ้นหุ้นที่จริงๆโทนใหญ่มันยังไม่ได้เป็นทางด้านบวกนะคะต้องเรียนแต่ว่าโทนย่อยๆจากการที่มันปรับตัวลดลงมาลึกแล้วก็ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานพี่ก็ลองไปอ่านที่บริษัทบางบริษัท
อืม
cover เนี่ยก็ถูกคาดหวังว่ามันจะมีลักษณะของการที่เขาบอกว่าสินเชื่อของเขาเนี่ยมันโตกว่าอุตสาหกรรมเอาย่อๆนะแล้วก็ยอดใช้จ่ายบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดของบัตรเครดิตเนี่ยมันดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมนะคะดังนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเลือกก็ไปดูข้อมูลพวกนี้มาก่อนแล้วว่าในโทนของปัจจัยพื้นฐานนั้นพอรับเอ่อหมายความว่ามันดีกว่าอุตสาหกรรมทีนี้มันได้เรื่องโทนดอกเบี้ยกับได้เรื่องโทนเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็เรื่องของการที่ระดับราคาเริ่มฟื้นตัวเนี่ยมันก็เลยแล้วเบรกยี่สิบหกด้วยค่ะก็เลยเลือกขึ้นมาสำหรับทางด้านเอ่อขอโทษเบรกกรอบ ใช่เบรกกรอบยี่สิบหกขึ้นมาได้ค่ะก็เลยเลือกตัวนี้ขึ้นมาดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอยู่ในโทนของการ rebound กลับนะคะ
ค่ะได้
เล่าเยอะแล้วคนอื่นเขาคงเล่าเยอะแล้วแหละแต่ว่าที่เลือกก็เลือกประมาณนี้แต่ก่อนเลือกก็คิดคิดเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> อ่าใจตรงกันหลายท่านก็ไม่รู้ว่าจะตรงใจกับนักลงทุนที่ฟังและชมรายการประมาณ หนึ่งพัน ท่านอย่างไรนะฮะก็ลองดูคุณทรงสิทธิ์ก็ได้คำตอบจากพี่ก๊อฟได้คำตอบจากคุณกัจจังแล้วก็ลองไปฟังย้อนหลังเมื่อวานนี้ท่านเทพก็ให้เขาบอกเป็นหุ้นดวงดีค่ะพี่ก๊อฟอ่าได้เลย
อ๋อค่ะ <laughs>
ดวงที่มันร้ายแล้วก็จะกลับกลายเป็นดีหรือเปล่า
ค่ะ
ส่วนคำถามนักลงทุนที่หนึ่งค่ะขอแนวต้าน เค ที บี ค่ะ
เค ที บี อะคะ
ค่ะค่ะ
สักครู่นะคะ
ยี่สิบห้า ยืน ใช่ไหมฮะ หุ้น หุ้น เค ที บี
คือ เค ที บี เนี่ยโทนถ้าเป็นหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ย <coughs> ในรอบของสัปดาห์นี้เราไปเลือกที่เดี๋ยวพี่ก๊อฟขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เออพี่ก๊อฟเลือกทั้ง เค ที บี กับ เค-Bank นะเป็น Stock Pick ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ค่ะ แล้วก็ตัวของ เค ที บี ก็ให้ Return ไป ถ้าเป็นราคา High ให้ Return ไปเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็น K-Bank ให้ Return ไป สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เลือก พี ที ที จี ซี กับ โอ อาร์ ซึ่งให้ Return เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จี ซี เป็นเลือกสัปดาห์ที่สองแล้วด้วย แล้วก็ โอ อาร์ ก็ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ ทีนี้ในตัวของ เค ที บี เนี่ยโดยโทนแล้วอ่ะมันยังคงเป็นไปในลักษณะที่ดีกว่าหุ้นกลุ่มแบงก์อื่น ในรอบเนี้ยมี K-Bank อ่ะที่ดูเด่นกว่า เค ที ซี เอ้ย เค ที บี นะคะ แต่ว่าในโทนแล้วก็คือถ้ามันยังยืนกรอบภายใต้ ยี่สิบห้า ก็ยังมีความคาดหวังว่าจะขยับไปหาที่ระดับประมาณ ยี่สิบหก บาทได้นะคะ แต่ว่า ยี่สิบหก ก็ถ้ายังไม่เบรกก็แกว่งอย่างเงี้ย ยี่สิบสี่ ไปปลายไปถึง ยี่สิบหก แล้วก็คือเขาว่ามีน้ำหนักต่อการไต่ระดับทางด้านบวก ทีนี้เชิงปัจจัยพื้นฐานเข้าใจว่า เอ่อ เขาไม่ได้มีการจ่ายปันผลระหว่างกาล แต่ว่า เอ่อ เขาจ่ายปันผลครั้งแรกครั้งเดียวในรอบปีนะคะ แต่ว่าในระดับโทนของการ trading อ่ะ มัน มันมีน้ำหนักไปทางด้านที่ไต่ระดับทางด้านบวก แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ change ที่เด่นในทุกๆวัน ดังนั้นในลักษณะของตรงนี้ก็ถ้ามีอยู่ต้นทุนต่ำหน่อย อย่าง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ห้าสิบ ก็ let profit run ขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ ส่วนถ้าจะจุด stop เก็งกำไร ถ้าหลุดต่ำกว่า ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบสี่จุดแปด ก็ค่อย stop เก็งกำไรไป แล้วก็เรียนรายกำไรไปละกันนะคะ
โอเค อ่ะ ก็แล้วแต่นักลงทุนเนาะ อ่า กับความ ชอบความ ถูกจริตเนาะ คนเราก็จริตไม่เหมือนกัน บางท่านก็ชอบหุ้นส่วนล่าง บางท่านก็ชอบหุ้นเบรกนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
โอเค
ก็
ครอบ
แต่รอบนี้ต้องบอกว่า เอ่อ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่เรา rebound กลับขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือน และเดือนที่แล้วสิงหาเนี่ยเราเล่น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขึ้นลงขึ้นลงภายใต้กรอบที่ยังเป็นบวกเล็กๆนะคะ แต่ว่าพอมาเดือนนี้มันก็คือตีขึ้นไปเป็นทางด้านบวก ก็อย่างที่เคยเล่าอ่ะ ให้ม่อนฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ การเมืองเป็นปัจจัยกดดันก็จริง แต่ว่ามันจะไม่ได้ทำให้ SET Index ลงไป low เดิม ถ้าจำได้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ก็บอกว่าเราจะไม่ได้ลงไป low ที่ หนึ่งพันห้าสิบ จุด หรือว่าไม่ได้ลงไป low กว่ากว่า เอ่อ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าสิบ หรือว่าอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย อย่างนี้ยังไม่เห็น ให้เราดูที่ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ ซึ่งก็มองว่าไม่ ไม่น่าหลุด แต่ว่าถ้าเกิดหลุดเราก็เล่นแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย ถ้าจำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกไว้อะนะคะ ดังนั้นในลักษณะของประเด็นเนี่ย มันก็ยังเป็นโทนแบบนี้แหละ คือณปัจจุบันเนี่ย SET Index ของบ้านเราอะติดลบ year to date จาก จาก rebound มาแล้วนะ ในกรอบเดือนกรกฎาคมที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เรายังติดลบอยู่ประมาณเกือบเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แย่กว่าภูมิภาค ทีนี้ตอนนี้คนเขาก็ไปเลยไปดูไอ้ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรอะ role model คือเกาหลีใต้ ตอนที่ก่อนที่เขาจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องของการเลือกตั้งอะค่ะก่อนที่จะมีประธานาธิบดีคนใหม่อะตอนนั้นมีประธานาธิบดีคนเก่าที่แบบว่ามีการทำอะไรอะประกาศกฎอัยการศึกหรืออะไรถ้าจำไม่ผิดอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ ศึกใช่ๆ ใช่ค่ะ
เอ่อตรงนั้นเนี่ยตลาดของเกาหลีใต้ตอนนี้ยังยังลบอยู่เลยนะแต่ว่าเอ่อพอหลังจากมีประธานาธิบดีคนใหม่ตั้งเข้ามาปุ๊บเนี่ยเอ่อทางด้านของเกาหลีใต้เนี่ยณปัจจุบันนะคะเอ่อบวกขึ้นไปอยู่ถึงเท่าไหร่เนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะเอ่อเกาหลีใต้อ้าวทำไมกลายเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอใส่ดัชนีเกาหลีใต้ก่อนแป๊บนึงนะเราพอจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยค่ะกลายเป็นว่าดัชนีหายไปเลยแป๊บนึงนะคะเปิดใหม่เปิดใหม่รอได้ไหมอ่าเกาหลีใต้อะ
ไม่ได้ ใช่ค่ะ
สุดท้ายอ้าวใส่ตัวเลขผิดจริงๆด้วยเกาหลีใต้แป๊บนึงนะคะเอาเป็นว่าถ้าจำตัวเลขไม่ผิดคือ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของการที่เป็น year to date อะดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราเขาก็เลยมีการคาดหวังว่าการเลือกตั้งที่จะมีเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตลาดมีไปในทิศทางที่เป็นโทนบวกก็แล้วกันนะคะประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อา ครับพี่ก๊อฟ อะ
ค่ะ
ก็ว่ากันนะครับ อา ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ก๊อฟ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อะ สำหรับนักลงทุนของ Business Line and Life เราจะมีกิจกรรมต่อเนื่องโดยเฉพาะท่านที่